องค์นี้เป็นพระที่หล่อออกมาแล้วนะครับเป็นองค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับที่ทางโรงปั้นฉัตรชัยได้ปั้นตั้งแต่ ขี้ผึ้งขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ทำแม่พิมพ์นะครับแล้วก็หล่อก็คือมีการปั้นขึ้นมาใหม่จะไม่เหมือนกับตามร้านที่มีงานหล่ออยู่แล้วนะก็คือทางโรงงานนะครับได้รับงานนะฮะประเภทงานปั้นงานแม่พิมพ์งานหล่อนะครับไม่ใช่รับงานเฉพาะแต่พระได้รับเฉพาะ เกี่ยวกับวัดอย่างเดียวนะ รับทุกเกือบทุกอย่างต้องเรียกว่าเกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำน้ำตกหินเทียมงานกระปุกออมสินอะไรแบบนี้นะ หรืองานประเภทที่แต่งร้านแต่งบ้านนะครับแต่งรีสอร์ทต่างๆเลยนะฮะหรืองานที่เอาไปจัดแสดงจัดโชว์นะครับประดับตกแต่งตามร้านของท่านก็เช่นเดียวกัน นะครับก็แทบจะครอบคลุมยกเว้นนะทองงานทองเหลืองกับงานดินเผานี่ไม่ได้ทำแล้วนะ แต่แม่พิมพ์แม่พิมพ์นี่ยังทำอยู่นะแม่พิมพ์เกี่ยวกับดินเผาเนี่ยนะครับเป็นแม่พิมพ์ปูน นะครับก็แยกง่ายๆนะครับก็รับขึ้นแบบนะครับขึ้นแบบใหม่เลยนะครับที่ทุกท่านออกแบบมานั่นแหละนะครับ ไม่ได้รับเฉพาะแต่พระกับงานเกี่ยวกับวัดอย่างเดียวนะเดี๋ยวเข้าใจผิดเห็นพระเต็มเลยใช่ไหม <laughs> เออทีนี้นะครับที่โรงงานจะรับงานได้ไม่เกินให้เต็มที่เก้าเมตรนะครับเก้าเมตร หรือถ้าสวยๆก็ห้าเมตรถึงเก้าเมตรก็แล้วกันนะครับ พอหลังคาโรงงานจะรับได้ประมาณนี้เนี่ยครับพื้นที่โรงงานจะเป็นแบบออกสไตล์แบบบ้านๆนิดนึงนะครับใครที่นัดเข้ามานะครับก็ให้เห็นแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนัดเข้ามาพอมาเห็นโรงงานแล้วก็หนีนะฮะหนีบอก โอ้คิดว่า เทปูนเนี่ยมีออฟฟิศไม่มีนะครับเป็นงานโรงงานเกี่ยวกับแพนเมคนะรับขึ้นต้นแบบนะครับรับทำแม่พิมพ์แล้วก็รับหล่อ ท่านที่เข้ามาดูงานนะครับก็อาจจะไม่เห็นงานนะฮะให้ดูที่เพจก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นโรงงานขึ้นแบบโรงงานทำแม่พิมพ์โรงหล่อนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าแต่ละคนนะฮะฉะนั้นเราจะเก็บงานของเขาไว้ไม่ได้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปนะครับส่งไปนะครับต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะไม่ใช่เป็นร้านนะถ้าร้านนี่คือจะมีงานวางให้ท่านได้ดูได้เลือกเลยนะครับฉะนั้นนะครับงานแต่ละอย่างที่ทางโรงงานทำไปเนี่ยคืออธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับโรงงานเป็นโรงงานที่รับขึ้นแบบใหม่นะครับอย่างของเราเนี่ยเราเปิดร้านสักร้านหนึ่งนะครับแล้วเราออกแบบโปรเจกต์ใหม่เนี่ยเท่ากับว่าเราจะต้องเสียค่าปั้นนะครับเสียค่าพิมพ์ด้วยนะฮะแล้วก็เสียค่าหล่ออะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับเขาก็ต้องเอางานของเขากลับหมดนะครับพอเอาไว้ที่โรงงานก็นะอย่างน้อยก็เราช่วย save ป้องกันคนที่จ้างเรานะครับคนที่จ้างเราด้วยนะไม่เกิดให้ไม่ให้เกิดงานก๊อปออกไปนะครับก็คือสร้างความสบายใจให้กับผู้ที่จ้างทางโรงงานผมทำนี่แหละครับ ฉะนั้นนะครับเข้ามาที่โรงงานก็จะมีงานให้เห็นอยู่ไม่กี่อย่างนะครับให้ไปดูงานที่เพจประกอบเอาก็แล้วกัน แล้วทางโรงงานนะครับไม่ได้รับเฉพาะงานปั้นงานแม่พิมพ์งานหล่ออย่างเดียวนะครับก็คือรับสอนด้วยนะครับก็เปิดคอร์สพิเศษให้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียนนะก็ติดต่อมาทางข้อความได้นะครับการสอนจะเป็นการสอนเดี่ยวตัวต่อตัวนะครับสอนที่โรงงานนี้เลยเนี่ยโรงงานที่หน้าบ้านผมเองเนี่ยนะครับที่เอาไว้รับงานเฉพาะ ห้าเมตรเก้าเมตรนะครับคือโรงงานจะรับงานได้เท่านี้นะเกินจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับพื้นที่ไม่พอนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่สนใจที่จะเรียนนะครับเรียนเดี่ยวกับผมนะผมจะสอนด้วยตัวผมเองนี่แหละครับให้ติดต่อมาเลยนะครับทางข้อความราคาคอร์สนะครับที่มีคำถามกันมากมายเนี่ยคือราคาคอร์สเนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ละคนที่จะมาเรียนนะครับเพราะแต่ละคนมาเรียนไม่เหมือนกันจึงตั้งราคาคอร์สไม่ได้นะครับก็ให้ท่านข้อความเข้ามานะครับอย่างแรกที่ท่านจะมาเรียนกับทางโรงงานนะฮะให้ท่านนะครับนึกโปรเจกต์ของตัวเองว่าท่านอยากทำอะไรเช่นอยากทำพิมพ์พระอยากทำแม่พิมพ์ซิลิโคนอยากหล่อไฟเบอร์นะครับให้ท่านนึกนึกมาเลยนะครับว่าท่านจะทำอะไรมีโปรเจกต์อะไรที่ท่านจะมาเรียนอะไรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำราคาค่าคอร์สให้และระยะเวลาในการเรียนให้ ถ้าถามว่าแผนการสอนมีอะไรเนี่ยคือกว้างมากนะครับต้องถามว่าท่านจะเรียนอะไรก่อนนะครับถึงจะทำแผนการสอนให้นะฮะว่าจะให้ได้จะได้ตรงนะครับกับสิ่งที่ท่านเรียนมากที่สุดนะฮะจะได้ไปใช้ประโยชน์สิ่งที่งานของท่านที่ท่านจะทำนี่แหละนะครับจะได้ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดนะครับฉะนั้นนะท่านไปนึกมาเลยเช่นอยากเรียนทำแม่พิมพ์หล่อแจกันนะครับอยากกลึงงานแบบ handmade เป็นอยากหล่อเรซินเป็นอยากหล่อไฟเบอร์เป็นหรืออยากจะทำกระปุกออมสินเป็นอยากจะปั้นหินเทียมนะครับน้ำตกไม้เทียมเป็นนะครับท่านก็ไปแยกแยกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็มาคุยกับผมนะเดี๋ยวผมจะทำค่าคอร์สให้นะเพราะบางคอร์สง่ายนะครับก็ค่าเรียนก็จะไม่แพงมากส่วนบางคอร์สยากค่าเรียนก็จะแพงขึ้นไปตามลักษณะของระยะเวลาการเรียนนะครับ หลังจากที่ผมสรุปค่าคอร์สเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับอย่างบางคนเรียนต้องเรียนถึงห้าวิชานะครับเป็นพื้นฐานตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าเนี่ยนะครับแต่ละวิชานะครับจะมีระยะเวลาการเรียนเช่นนะครับอาทิตย์ละหนึ่งวันหรืออาทิตย์ละสองวันอันนี้ต้องดูว่างานของท่านยากหรือง่ายท่านต้องมีเวลากลับไปซ้อมด้วยเพราะว่าถ้าท่านไม่ผ่านอย่างเช่นสมมติท่านไม่ผ่านวิชาแรกถ้าไม่ผ่านวิชาแรกเนี่ยก็ไปวิชาสองไม่ได้ทางโรงงานจะไม่มีข้ามขั้นอ่าต้องบอกอย่างนี้นะไม่มีข้ามขั้นนะครับถ้าวิชาแรกที่ผมสอนไปแล้วท่านมากลับมาอีกทีแล้วท่านไม่ผ่านท่านก็ต้องเรียนวิชาเดิมใหม่อ่าท่านผ่านหนึ่งผ่านสองอ่าสองวันนะวันที่สามท่านไม่ผ่านมาอีกรอบท่านก็ต้องมาเรียนขั้นที่สามใหม่นะฮะจะไม่มีข้ามขั้นและไม่ได้เก็บค่าคอร์สเพิ่มด้วยนะครับโอเคนะตรงนี้เข้าใจไหมครับ ก็คือนะฮะให้ทุกคนนะฮะพูดง่ายๆเลยเข้ามาก็ต้องตั้งใจแหละไม่ข้ามขั้นผมจะไม่รวบให้จบอ่ะเออผมจะไม่รวบนะถ้าท่านไม่ได้จบจริงๆนะครับถ้าท่านไม่ได้ผ่านจริงๆเนี่ยจะไม่ข้ามขั้นให้นะเพราะเดี๋ยวไม่เป็นนะครับฉะนั้นท่านก็ต้องมีความตั้งใจด้วยนะครับก็คือที่บอกว่าค่าคอร์สก็ไม่ได้เพิ่มนี่ก็คือไม่เพิ่มนะก็คือเราได้คุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าท่านจะต้องจบและต้องเป็นอันนี้ ฉะนั้นนะ การเรียนการสอนจะแปลกๆนิดนึงแปลกไหมผมว่าไม่แปลกนะเออนะครับ ก็คือหนึ่งถ้าเกิดท่านผ่านขั้นตอนที่สามนะฮะแล้วไปขั้นตอนที่สี่พอขั้นตอนที่สี่ถ้าไม่ผ่านท่านก็ไปขั้นตอนที่ห้าไม่ได้นะครับมันลัดไปอย่างนี้แล้วมันจะงงนะฮะ บางคนอยู่กับผมนี่ห้าครั้งจบเลยเออมันจะส่วนใหญ่จะมีเรียนห้าครั้งเนี่ยเออส่วนใหญ่นะเอายกยกคนส่วนใหญ่ก่อนอ่าเรียนห้าวิชาห้าครั้งเนี่ยผ่านจบเลยนะห้าวันตีเป็นวันก็ห้าวันอาจจะอ่าอาทิตย์ละวันก็แล้วแต่อาทิตย์ละสองวันแต่บางคนอยู่กับผมครึ่งปีนะครับ ก็มีนะ <laughs> งานยากจัดเอองานบางทีงานยากจัดแต่เขาก็ทำของเขาผ่านจนได้นะครับ ฉะนั้นนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจหรือถามว่าต้องใช้ระยะเวลาเรียนกี่วันนะฮะ ผมจะสรุปให้ก่อนผมจะสรุปเป็นวิชามาให้ก่อนเลยก็คือเนี่ยวิชาที่ท่านต้องการจะเรียนเนี่ยเช่นทำแม่พิมพ์มันเนี่ยปั๊บเนี่ยใช้ระยะเวลาการเรียนนะครับทั้งหมดห้าวิชาราคาเท่านี้ท่านก็มาเรียนตามวิชาท่านเลยท่านอาจจะเรียนหกครั้งแปดครั้งหรือสิบครั้งอยู่ที่ท่านนะส่วนท่านที่ไม่มีพื้นฐานใดๆเนี่ยวิชาแรกเนี่ยจะถูกปูพื้นฐานก่อนอยู่แล้วฉะนั้นถ้าท่านไม่เป็นอะไรมาเลยแต่มีความรักมีความชอบนะฮะ เออท่านก็สามารถที่เข้ามาเรียนได้นะผมจะเป็น การเรียนการสอนแบบ handmade ด้วยโดยไม่ใช้เครื่องมือใดๆเลยฉะนั้นท่านยังไม่ต้องไปซื้อเครื่องมืออะไรเยอะแยะนะครับไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยพวกปั๊มลมพวกอะไรนะจะเริ่มจากพื้นฐาน handmade สุดๆเลยนะครับแล้วก็นะครับเริ่มจากความเข้าใจแรกเลยได้จับได้ทำก่อนนะฮะอย่างที่เหมือนกับที่ทำตามคลิปนั่นแหละเออคลิปผมก็มีสอนไว้แต่ว่าว่าแล้วเนาะถ้าไม่เรียนมันก็ไม่สามารถเห็นจุดประสงค์ได้นะ เพราะแต่ละคนปัญหาในการเรียนแตกต่างกันแม้ว่าจะเรียนวิชาเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนะถ้าไม่เป็นอะไรเลยหรือยังไม่เคยจับอะไรมาเลยนะครับก็สามารถมาเรียนได้นะครับเวลามาเรียนเนี่ยนะฮะเงินก็เสียนะครับเวลาก็เสียนะครับฉะนั้นตั้งใจด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้รัดในการสอนนะฮะถ้าเอ่อถ้ามันยากจริงๆก็ต้องเข้าใจนะถ้ามันยากจริงอาจจะวิชานี้อาจจะสองวันก็ได้นะครับแบบนั้นนะแต่ค่าเรียนก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะเอออยู่คุยแค่ไหนก็แค่นั้นแหละนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับส่วนท่านนะที่จะเข้ามาคุยงานนะครับผมก็พยายามลงงานให้ท่านดูนะฮะเพราะว่างานอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าเอ่องานเนี่ยมันเป็นของลูกค้านะครับเป็นของโปรเจกต์ที่เขาขึ้นใหม่นะครับปั้นใหม่ทำพิมพ์ใหม่อะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นงานมันจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะผมก็พยายามถ่ายลงเอาไว้ให้นะครับท่านที่นัดจะเข้ามาคุยนะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นงานนะครับแล้วก็โรงงานก็จะประมาณอย่างนี้นะท่านเข้าดูที่เพจที่คลิปผมก่อนนะครับก่อนที่จะนัดเข้ามานะครับเพราะว่าเกิดบางท่านเนี่ยเข้ามาเห็นโรงงานเป็นลักษณะนี้ <laughs> นี่เลยทันทีเลยนะครับมันเสียเวลานะครับเสียเวลาผมแล้วก็เสียเวลาท่านเองด้วยนะครับแล้วก็เสียโอกาสของลูกค้าที่เขานัดเข้ามาคุยรายอื่นๆที่เขาโอเคนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้างานท่านไม่ถึงห้าเมตรนะฮะไม่ถึงห้าเมตรหรือเก้าเมตรเนี่ยนะครับจะทำอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เออจะทำอยู่ที่โรงงานนี้ผมต้องเน้นย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะ มีนะครับมีเป็นบางเจ้าก็ที่นับมาสิบทำงานมาสิบกว่าปีนะก็จะมีอยู่สองเจ้านะให้ท่านดูก่อนนะท่านเห็นว่าไม่น่าเชื่อถือเนี่ยท่านไม่ต้องนัดมาเลยนะครับเพราะเดี๋ยวมันเสียเวลาทั้งผมทั้งท่านด้วย แล้วก็เสียโอกาสของลูกค้าท่านอื่นเขาด้วยนะ คือผมไม่ค่อยได้อยู่นะครับ คือผมวิ่งงานก็คือวิ่งอีกโรงงานหนึ่งแหละก็คือเป็นโรงงานของน้าผมเองนั่นแหละครับฉะนั้นงานท่านถ้าไม่เกินห้าเมตรเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่นี่นะครับ ยังไงก็เข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วตรงนี้ท่านก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าเป็นนะฮะหน้าบ้านผมเองนะครับ เป็นที่ของผมเองนั่นแหละนะฮะก็เลยเอามาตั้งเอาไว้รองรับงานไม่เกินห้าเมตรนี่แหละโอเคนะครับ ก็คือเข้าใจตรงกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนการรับงานนะครับ